สวัสดีครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง NOTLOL ct เช่นเดิมวันนี้เราก็จะมาเที่ยวกันในสวนสนุก ของตัวตลกหรือเปล่าเนี่ย พวกเรา อะไรวะ ไปกันเถอะ ว้าวทำไมมันดูเหมือนบ้านบ้านผีสิงมากเลย checkpoint รู้สึกว่าอาจจะมีลาวารั่วซึมเข้ามาในสวนสนุกนี้ก็เป็นได้ เฮ้ยลูกโป่งเฮ้ยลูกโป่ง อิดปะเนี่ยเพนนี่ไว้ อันนี้รู้สึกว่าอาจจะเป็นแมปใหม่ก็ได้ กระโดด ข้างล่างรู้สึกว่าจะเป็นแบบ เหมือนช่องปากของตัวอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นเพนนี่ไว้หรือเปล่า เพื่อนตายเลย ในช่องนี้รู้สึกว่ามันจะทำไมถึงแล้วระบายไฟออกมาวะ โอเค ปลากลัวบนท่อน้ำ ท่ออะไรก็ไม่รู้ เขาคือใคร น่าจะคนสร้างแมปหรือเปล่า มือของตัวตลกที่ยื่นออกมาที่พยายามที่จะจับเรา อืมฮันแน่ เอ้ย เดี๋ยวๆ โอเค checkpoint โดนพอดีเมื่อกี้ รีบกระโดดขึ้นกันเลยดีกว่า โอเค ไปกันต่อ มันขึ้นสนิมแล้วมันจะพังลงมาปะเนี่ย โอเค ค่อยๆไป บันได เราจะต้องขึ้นบันไดไปแล้วเราก็ เจอประตู ประตูเปิดได้ เป็นแมปที่ดูเจ๋งเด็ก มีใบมีดโผล่มา โอเค มีบันไดให้เราขึ้นไปข้างบนท่อแล้ว นี่คือโลกภายนอกหรือเปล่า อ้าว ใช่เสื้อด้วย ตัวตลกอะเออ อีฆาตกร ตัวตลกตัวตลกวิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุก จุกตัวตลก ขึ้นมาไม่ได้เหรอ ก็สวยดิครับ เอ้ยวิ่งละไปดิ เออ เฮ้ยเฮ้ยอย่าสายเยอะดิ เราจะต้องไปที่ไหนนะ เฮ้ย โอเค เราจะต้องไปไหนต่อลงไปหรือเปล่า ตัวตลกหายไปแล้ว ไปกันต่อเลย อันนี้เป็นสวนสนุก นี่เอง ประตูเปิดปะเนี่ย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ เราต้องไปทางไหนนะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเราน่าจะมาผิดทาง รีตัวตายแป๊บนึง รีเซ็ต มาผิดทาง ดูจากเมื่อกี้แล้ว โอ้โน ใจเย็นครับคุณพี่ อย่าเพิ่งวิ่งไล่ผมเลย โอเค โอเค รอดละ ตามมาเลย ไปเพนนี่ไว้ รู้สึกว่าเราจะต้องขึ้นไปไอ้ตรงส่วนที่มันยังสร้างไม่เสร็จนะเนี่ย ตรงไหนดีวะ น่าจะตรงนี้ มาเตรียมตัวลง ปึ๊บ โอเค checkpoint สูงซะเหลือเกิน ไอ้เจ้าตัวตลกรู้สึกว่ามันก็ยังจะอยู่ ลูกโป่งอีกแล้ว ตัวตลกมันไม่ได้ตามเรามาเลย ขึ้นบันได เราจะต้องลงไปละมั้งเนี่ย อีอ้าวมีใต้ดินแล้วเนี่ย เดี๋ยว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  กระโดดสิ โอเค ไปต่อ ทำของเพนเนี่ยไว้หรือเปล่า เอ้ย โอ้โห เร็วเหมือนกันนะเนี่ย เออ โอเค ใบมีด อือหือ มีลูกทุ่มละ ลูกทุ่ม อี เอ้ย รู้สึกว่า โอ้ มันยากจัง เราจะต้องมองให้ดีๆ นี่คือการข้ามถนน โอเค เฮ้ย โอเค ยังรอด มันคืออะไรกัน
ขโมยที่เข้าออกที่นี่ได้
เหมือนมังกรเลย เฮ้ย อะไรอะ
หวังพึ่งชุนหัว ทุกครั้งที่ทะเลาะกับพ่อ ชุนหัวจะมาหลบอยู่ที่บ้านของข้าวคุณ
เอาเฮ้ย มองไม่เห็นเมื่อกี้
เขาจะหมั่นโถวกินข้าวคุณ
รู้สึกว่าเรามาอยู่กันที่ไหนกันเนี่ย
รวมทั้งบอดี้การ์ด
ที่นี่คือที่ไหน นรกหรือเปล่า อือหือ
เห็นคุณตา
แล้วเราจะรอดไปได้ไงเนี่ย
วันวันเอาแต่มองคุณนะรู้ไหม
วิ่งผ่านไฟ หมุนก่อน หมุนก่อน ตกใจไฟจากด้านหลังเมื่อกี้
ดูนะ
โอเค
ไม่เอาไหม
ตะแกรงเหล็ก พากลัวเอ้า เมื่อกี้พลาด โอ้ ปากกลัวไหม อืม ปึ๊บ โอเค ประตูแห่งดินและดินแดนนรก เอาเฮ้ยไม่ได้ โอ้ เมื่อกี้ พลาดไป The Flash มาแล้ว The Flash The Flash มาแล้วครับผม ปึ๊บ โอเค ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ วู้ฮู้ โอเค หมดแล้ว ว่าแต่เด็กคนนี้เขาเป็นใครกัน สีน้ำเงิน ไฟสีน้ำเงินมันจะช่วยในการกระโดด อ๋อ เอ้า นึกว่าแต่กระโดดได้หลายครั้ง โอ้ อะไรครับเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ กระโดดพิชิตหอคอย ปึ๊บ เอ้ย เอาใหม่มา ครั้งนี้เราต้องจริงจังซะละ กระโดดสูง พอประมาณตรงนี้ โอเค ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ได้ โอเค ใจเย็น ใจเย็นเย็น โอเคนึกว่าจะล่วงซะแล้ว โอเค วิ่งอีกแล้วใช่ไหม กระโดด ไปไหนเฮ้ยเข้าไปในลาวา อ๋อเราเข้ามาในประตูที่มันล็อกเมื่อกี้ ที่เราเข้ามาไม่ได้ อย่าบอกนะว่าต้องเข้าไปในปากไอ้ตัวตลกเนี่ย ง่ำ เลเซอร์ มันรู้สึกแบบเป็นบ้านเลย ทางมันดูยาวมากอะ โอ้ ข้างหน้ามีประตูที่เป็นเครื่องหมาย question mark มันคืออะไรกัน ทำไมมุมมองมันดูแคบลงวะ เออมันแคบลงจริงๆทำให้รู้สึก มันยังไงวะแปลกๆมาจริงจังแล้ว โอเค ใจเย็น ทำได้ โอ้โห เมื่อกี้มันใกล้อยู่แล้วอะ ไม่ไปแล้วไม่ไม่
สองแสนห้า
เดี๋ยวนะ ต้องค่อยๆกระโดด
แกคิดจะจ่ายเงิน
ไม่รีบ โอเค
ขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อย
เอาเราเพิ่งสังเกตกับดัก สร้างเกมได้ดีอยู่นะเนี่ย นี่คือโลกแห่งกระจกนั่นเหรอ
คนอย่างแก ไม่รู้จักดี
อยู่ในปากของไอ้เจ้าตัวตลกเมื่อกี้
ถามหน่อย แกมีลูกพี่ลูกน้อง อยู่ในโรงแรมลิสตาส
อะไรวะเนี่ย โอ้ยยังกับอีกมิติ
ชี้นะ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฟลเหรอ
คนที่ฉันตาม
เอ้า
คืนนี้จะไปถึงเวลาดีโวสพักโรงแรม
รู้แล้วรู้แล้ว
เขามีกระเป๋าเดินทาง ที่จะไปเก็บเอาไว้
รู้แล้ว รู้แล้วแต่ทำไม่ได้
งานเรื่องนี้เราก็พอคุยกันได้
อุ๊ย อุ๊ยโอเค ใจเย็นนะ
แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะ แกมีโอกาสแค่ครั้งเดียวถ้าหากทำพลาด
เปิดประตู
แกลำบากแน่
อะไรเนี่ย มันจะสโลว์กันเหรอ ขึ้นไปโอเค เอ้า เดี๋ยวนะมันหนาขนาดนั้นเลยเหรอ หนาขนาดนั้นเลย ลงมาก่อนเถอะ เอ้ย อืม โอ้ระเบิดเลย มันยากจังอะทำไมมันยากอย่างนี้ เออโอ้โน เราจะเดินธรรมดาไม่ได้ เราจะต้องกระโดดไปด้วย เออ โอเค อีกอันหนึ่ง สี สีแดง โอเค ไปแล้วครับผม อะไรนะ งั้นงั้น ไปแล้วครับผม รางนี่มันไม่ใช่รางธรรมดา นี่มันรางโซ่นี่หว่า นี่เรากำลังจะไปไหนนะ เอาจริงๆนะ ดูเหมือนสวนสนุกร้างเลย โอ้โห อ้าว ไอเพนนี่ไว้นี่มันยังอยู่อีกแล้วเนี่ย
ทำงานให้กับชีตงเซียง
ไปแล้วครับผม
มีอะไร
แรงมาก
ที่นี่มันไม่ใช่คนดี
ไปแล้ว อุ๊ย ว้ามา checkpoint เฮ้ย อะไรวะ เรารอดออกมาได้แล้วกันเหรอ checkpoint อ่า โอเค รู้สึกว่าเราจะรอดมาจากไอ้บ้านผีสิงเฮ้ยบ้านผีสิงของตัวตลกได้แล้ว สวนสนุกจอมปลอม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า